ต้องร้องอุ๊ยเออ
อุ้ย
เสียววาบเสียววาบ
อุ้ยอะไร เสียว่า มันยังไงมันยังไง
มัน ต้องแอบสะดุ้งถอยหลังนิดนึงไงน้องแพลว
โอเคสะดุ้งคล้ายๆคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดคือพี่กามินกับแน็กชาลีค่ะเขามาไลฟ์สดกันน่ารักสดใสแต่ช็อตที่มันกลายเป็นไวรัลมันมีช่วงนึงคือมันมีช่วงนึงอ่ะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนดีกว่าคือล่าสุดเขามาไลฟ์ขายน้ำพริกปลาสลิดนางงามกับ
ใครฮะ จ้ะ อ่า เออ อืม
พี่ณวัฒน์
อืม
แต่ที่ทำเอาเซอร์ไพรส์น่ะคือมันมีช่วงหนึ่งที่กำลังแบบทำไข่เจียวกันอยู่นี่ไงช็อตนี้กำลังทำไข่เจียว
คืออันนี้คือเอาแต่
อุ้ย <laughs> กำลังทำไข่เจียว
อุ๊ยตาย เออ
ก็โอ๊ยมันโดนหรือเปล่าไม่รู้แต่
<laughs> ไม่โดนโดนสิโดนผ้าน่ะเธอ
ไม่พี่กามินไอ้ที่ช็อตเนี้ยคือบอกไว้ก่อนนะคือเห็นป้ามันมีผ้าโขกมาพี่กามินเขาก็กลัวไอ้ผ้าเนี่ยมันจะไปโดนไฟโดนอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยหวังดีจะเอาผ้าออกแต่จังหวะที่
อ่า เออเออ
พี่แน็กชาลีเขาก็ตกใจ
อืม
แน็กชาลีเขาก็ตกใจเอ๊ะไปจับโดนของเขาหรือเปล่าเดี๋ยวรู้หรอกว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้
ไม่โดนเธออ่ะจริงๆคือนุ่งโจงขนาดนั้นข้างหน้าโจงมันก็จะมีแบบมวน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 ใช่ปะเออแล้วคือ
<laughs>
นางก็แซวแหละเออนางแซวแหละคนก็ขำกันใหญ่เลย
แต่เขาแซวคำนึงด้วยนะเดี๋ยวรู้ว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้แล้วก็ระวังนะมือหักที่จับอ่ะไม่ใช่ขานะ
ว่า อุ๊ย
<laughs> อันนี้แซวเล่น
<laughs> น่าจะเป็นไอ้นี่ไง
อ่ะ
น่าจะเป็นไอ้นี่ มา
<laughs>
โจงไงโจงโจง
จงกระเบนก็ว่ากันไปแต่ว่าพี่กามินเขาก็มีกังวลนิดนึงก็เลยออกมาขอชี้แจงนะจ๊ะเรื่องการจับห่อหมกในครั้งนี้ต้องขอโทษแฟนๆทุกคนด้วยค่ะคือที่จริงพยายามจะปกป้องเป็นกังวลกลัวมันจะไปถูกไฟไหม้
อ่า <laughs> จริงเอาจริงๆอันนั้นคือตั้งเตากันสดๆกระทะสดๆอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผ้าที่โยงอยู่ข้างหน้าหล่นลงไปในกระทะอ่ะก็เป็นน้ำมันร้อนอีกยังไงเขาก็หวังดีไง
ก็เลยจับ อ่ะ
อ่ะทุกคนอย่าดราม่านะฮะ
ใดๆก็แล้วแต่ ใดๆก็แล้วแต่เนาะก็ถือว่าเป็นความน่ารักของทั้งคู่ที่แบบโอ๊ยแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันละกัน
อืม โอ้โหคือพุ่งถึง8หลักเลยเหรอ
แต่หลักใช่ 7 ล้านการขายของครั้งนี้1
โอ้โห
ชั่วโมง7 ล้านจ้ะ
โอ้โหนะฮะก็ถือว่ากระแสตอบรับดีมาก
จ้ะ